มะพร้าวทับสะแกเป็นมะพร้าวต้นเตี้ยหรือต้นสูง ถ้าชื่อทางวิชาการนะครับมะพร้าวทับสะแกก็คือมะพร้าวพื้นเมืองพันธุ์ไทยต้นสูงครับ แล้วเราจะปลูกต้นเตี้ยหรือต้นสูงดี เราต้องการปลูกมะพร้าวเพื่ออะไรครับ ปลูกกินเองที่บ้าน ปลูกลดภาษี หรือว่าปลูกเพื่อที่เอาผลผลิตเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมในอนาคต เราต้องแยกออกอย่างนี้ก่อนนะครับ เราจึงจะมาดูว่าเราควรจะปลูกมะพร้าวต้นเตี้ยหรือต้นสูง แล้ววิธีการซึ่ง ว่า เขาจะ ถ้าชื่อทางวิชาการนะครับมะพร้าวทับสะแกก็คือมะพร้าวพื้นเมืองพันธุ์ไทยต้นสูงครับ เวลามีเกษตรกรเพื่อนๆสมาชิกถามผมว่าแล้วเราจะปลูกต้นเตี้ยหรือต้นสูงดี ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะคุ้นหูนะครับกับคำว่ามะพร้าวต้นเตี้ย แต่ผมก็จะให้คำแนะนำเพื่อนๆ ในหลายๆ ครั้งนะครับว่าก่อนที่เราจะปลูกมะพร้าวเนี่ย เราต้องการปลูกมะพร้าวเพื่ออะไรครับ ปลูกกินเองที่บ้าน ปลูกลดภาษี หรือว่าปลูกเพื่อที่เอาผลผลิตเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมในอนาคต เราต้องแยกออกอย่างนี้ก่อนนะครับ เราจึงจะมาดูว่าเราควรจะปลูกมะพร้าวต้นเตี้ยหรือต้นสูง พอเรารู้จุดประสงค์แล้วนะครับ ว่าเราจะปลูกมะพร้าวครั้งนี้เพื่ออะไร เราก็มาพิจารณาถึงว่าเราควรจะใช้มะพร้าวสายพันธุ์ไหน อย่างสมมุติว่าเราปลูกอันดับแรกเลยผมเชื่อว่าหลายคนต้องการก็คือปลูกเพื่อสร้างรายได้ในอนาคต ถ้าเราตั้งธงว่าเราปลูกเพื่อสร้างรายได้ในอนาคต ปลูกเพื่อเอาผลผลิต ผมแนะนำว่าท่านควรจะต้องปลูกมะพร้าวทับสะแกครับ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ ถึงแม้มะพร้าวทับสะแกจะได้ชื่อเป็นมะพร้าวพันธุ์ไทยต้นสูง แต่จริงๆมะพร้าวทับสะแกให้ผลผลิตตั้งแต่เตี้ยๆเช่นกันนะครับ เขาเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่อายุประมาณ 5-6 ปีเนี่ยให้ผลแล้ว ถ้าบำรุงดีๆ บางแปลงก็ 4 ปีก็ให้ผลแล้ว แล้วต้นยังไม่สูงมากนะครับ ท่านยังกระโดดเอื้อมมือถึงด้วย แต่ข้อดีก็คือ เพราะว่ามะพร้าวทับสะแกเนี่ย เป็นมะพร้าวที่ลูกค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ เวลาขาย ก็ได้ราคา ค่อนข้างจะสูง หลาย ๆ ท่านก็จะทราบว่ามะพร้าวเนี่ยมันจะมีช่วงราคาขึ้นราคาตก มะพร้าวยิ่ง ช่วงมะพร้าวราคาตก ลูกยิ่งเล็ก เหลือไม่กี่บาทหรอกครับ ถ้าเลือกได้ท่านอยากได้ ราคาดีหรือว่าราคาถูกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมพูดถึงกรณีที่ปลูกเอาผลผลิตนะครับ ท่านควรอย่างยิ่งที่จะต้องปลูกมะพร้าวทับสะแก เพราะว่ามะพร้าวทับสะแกถึงแม้มันจะเป็นต้นสูง แต่ว่า ถ้าท่านปลูกกับผลผลิตท่านไม่ได้ปลูกไร่เดียวนะครับ และเมื่อท่านไม่ได้ปลูกไร่เดียว ท่านก็ไม่ได้เก็บเองนะฮะต้นจะเตี้ยจะสูง ไม่ใช่ประเด็นเลยครับ ประเด็นของเราคือลูกใหญ่ขายได้ราคา และมะพร้าวทับสะแกข้อดีของเขาก็คือ เป็นมะพร้าวที่ทนแล้งทนโรค ให้ผลผลิตลูกโตแล้วก็อายุยาวนาน ลูกใหญ่เนื้อหนาเปลือกบาง อันนี้คือคุณสมบัติของมะพร้าวทับสะแกโดยเฉพาะมะพร้าวทับสะแกเนี่ยได้รับรองมาตรฐาน GI แล้วด้วยนะครับ พูดอย่างนี้แล้วเหมือนกับผมจะเชียร์ให้ท่านต้องใช้ทับสะแกเท่านั้นไม่ใช่นะครับ ผมบอกว่าถ้าเผื่อว่าเราเอาผลผลิตนะฮะ แต่ถ้าเราตัดเรื่องการที่จะปลูกเพื่อเน้นผลผลิต เพื่อเน้นเป็นรายได้ออกไป มาอันดับที่2ก็คือปลูกที่ฮิตมากๆช่วงนี้ก็คือปลูกเพื่อลดภาษี ถ้าปลูกเพื่อลดภาษีเนี่ยในที่ดินว่างเปล่า อย่ามาซื้อของผมนะครับ ย้ำเลยนะว่าอย่ามาซื้อของผม อย่ามาใช้ของผมนะไม่จำเป็นต้องใช้ของผมเลย เพราะมะพร้าวทับสะแกเนี่ย ราคาค่อนข้างสูง
ถ้าท่านตั้งธงปลูกลดภาษีอย่างเดียวเพียวๆ โดยไม่หวังผลผลิตเลย
จากประสบการณ์ที่ผมไปปลูกให้กับเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านที่ใช้บริการปลูกของเราด้วยเนี่ยนะครับ กรณีปลูกเพื่อลดภาษีเนี่ย 90% คือปลูกแล้วทิ้งเลย ปลูกแล้วหันหลังเลย น้ำท่าก็ไม่มีระบบน้ำไม่มี ผมย้อนกลับไปดูทีไรก็คือปล่อยหญ้ารก ผมก็เสียดายมะพร้าวผมเหมือนกันนะครับ ขอความกรุณาว่าถ้าปลูกตั้งธงลดภาษีอย่างเดียว ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้มะพร้าวทับสะแกของไร่พงพระยาเลย อันนี้พูดตรงๆ ปลูกลดภาษีครับ ปลูกลดภาษีท่านใช้มะพร้าวอะไรก็ได้ ที่เป็นมะพร้าวก็พอแล้ว ซึ่งหาได้ง่ายมากในเน็ตใน Facebook ในกลุ่มต่างๆ หาได้ง่ายมากๆเลย ลูกไม่กี่สิบบาท กรณีมะพร้าวที่ ไม่เลือกนะครับ ไม่คัดเกรดไม่ใดทั้งสิ้น มันเหมาะมากๆสำหรับปลูกภาษีคือเน้นถูก แต่มันมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือถูก ข้อเสียคือมะพร้าวพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือไม่ทนโรคไม่ทนแล้ง บางทีก็จะมีหนอนมีอะไรติดมาบ้าง เพราะมันเป็นมะพร้าวตกเกรดราคาถูก แล้วปีหน้าท่านก็ต้องมาซ่อมใหม่ แต่บางท่านก็ไม่คิดมากซ่อมก็คือซ่อม อันนั้นผมสนับสนุนเลยฮะ ไม่ต้องมาดูแล้วมะพร้าวต้นเตี้ยต้นสูง พันธุ์ไหนไม่ต้องเลยเอาเลย
แต่ถ้าเผื่อคิดว่าไหนๆก็ปลูกแล้ว อยากให้มันรอด อยากให้มีการสร้างรายได้ด้วยตัวของมันเองได้ด้วย หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า passive income ก็คือรายได้ที่เราลงแรงไปในตอนแรกเพียงครั้งเดียวเนี่ย แต่ยังคงมีรายได้กลับมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าท่านมีแนวทางแบบนี้ มะพร้าวทับสะแกคือคำตอบเดียว เพราะเป็นสายพันธุ์ที่ทนโรค ทนแล้ง ลูกใหญ่ ขายได้ราคา และเมื่อถึงวันที่เก็บผลผลิต เราก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้ทุกเดือน นั่นหมายความว่าเราก็จะมีรายได้ทุกเดือน โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรอีกแล้ว แต่ก็อย่างนั้นแหละครับ ที่ดินของแต่ละท่าน บางแปลง มูลค่าหลายพันล้านบาท อาจไม่มีความจำเป็นที่จะมองถึงรายได้ตรงนี้เลย ต้องการเพียงแค่ลดภาษีอย่างเดียว ก็เอาอย่างที่บอกตอนแรกเลยครับ ปลูกไปเถอะพันธุ์อะไรก็ได้ ตายก็ช่างมัน ไม่ออกลูกก็ช่างมัน เราแค่ได้ลดภาษีใน สิ่งที่เราต้องการก็เพียงพอแล้วครับ
อันดับต่อมาครับ ถ้ากรณีปลูกกินเอง ถ้าปลูกกินเองผมแนะนำว่าเป็นต้นเตี้ย เพราะว่าท่านปลูกกินเอง เก็บเอง สูงมากๆก็ไม่ไหวเนาะ ถ้าเหลือ จากที่กินก็เอาไปขาย เหลือจากขายก็ไปแจกเพื่อนบ้านเราก็ได้ มวลชนได้ความรู้สึกดีๆของเพื่อนบ้านไปอีก นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปลูกกินเอง ก็ใช้มะพร้าวแกงต้นเตี้ย ซึ่งมีหลายสายพันธุ์มากไม่ว่าจะเป็นโซนอันนี้โฆษณาให้เลยโซนราชบุรีโซนชุมพรพวกนี้ได้เลยครับ เป็นมะพร้าวแกงต้นเตี้ย แต่ว่า มะพร้าวแกงต้นเตี้ยหมายความว่า เก็บได้ตั้งแต่เตี้ยๆแต่สุดท้ายก็สูงเหมือนกันนะครับ ก็เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามชมมาจนถึงตรงนี้ ถ้าหากท่านเห็นว่าคลิปนี้ ดีมีประโยชน์ อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนรู้จักที่เขากำลังสนใจเรื่องราวของมะพร้าวก็สามารถที่จะกดแชร์ตรงปุ่มแชร์ได้เลยนะครับ แล้วถ้าหากว่าท่านมีคอมเมนต์อยากจะสอบถามอะไรต่างๆก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยเช่นกัน และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับท่านเห็นโลโก้ตรงกลางนี้ไหมฮะ กดเลยครับ จะเป็นการกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผมนะครับจะได้มีพลังในการทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งกดเลยนะครับตรงปุ่มตรงกลางนี่เลยสำหรับวันนี้ผมคุณพระนายจากไร่พงพระยาอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สวัสดีครับ